ฝ่าฝืนต้องมีโทษตามกฎหมาย ขอบคุณค่ะ
Smoking is prohibited in the station area and on trains. Please smoke in the provided smoking zone only. Thank you.
อันไหนจ้าเลือกเลยจ้าไม้ละห้าเลยจ้า ได้เลยได้นะคะ
น้ำจิ้มหลายอย่าง
เออลองไหมได้ค่ะเครื่องเคียงหน้าร้านทานได้หมดเลย จะเติมหน้าให้ทานหน้าร้านยี่สิบสามสิบบอกเลยค่ะ
เอาเอาอย่างนี้ไอ้รวมๆไปเลย หรือยังไง หรือ ฮะ ไม่ชอบอ่ะเอาอะไรอ่ะ
เอาเท่าไหร่บอกเลยนะคะ
อันนี้หนึ่งไม้แล้วก็เกี๊ยว แล้วก็
ห้าบาท ยี่สิบห้าบาท
เอาเอาเต้าหู้ปลามาสองเลยก็ได้
เต้าหู้ปลาสอง
ถ้าไปกี่แก้วบอกเลยนะคะ
น้องเอาอะไร
หมูนุ่มไม้ละห้าบาทเอาสองไม้
ไอ้มึงเอาอะไร เออเก๋
ไส้ไส้กรอกแดง
ไม่มีค่ะอะไรก็ได้ไม่มีค่ะ
ไม่มีก็ไม่เอา
อยากได้อะไร
ฮะ หมูหมูกับปลา อันนี้ดิอ่ะ
เกี๊ยวหนึ่ง